ตามมารีวิวของเล่นที่ตุ๊กตา
ใช่ อันนี้ชาเล่นตู้คีบตุ๊กตาให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ
ไอ้ตุ๊กตาใส่ลงไปเลย
อ่าไหน ตุ๊กตาใส่ลงไปไหนใส่ยังไงคะ อ่า
หมดแล้วลูก แล้วก็ปิดสิ ปิด ปิดฝายังไงไหน
ปิดไฟไงคะ โอเค
โอเคแล้วทำยังไงต่อ
เอาลูกกับน้ำมา
เอาตู้กดน้ำมาโอเค
เอากู้กดมามาทำไมคะ
อืม
เอาน้ำมา
แล้วก็
ใส่ลงไป
ใส่ลงไป
ไหนคุณแม่มองไม่เห็นนะคะลูก
อืม
เอา
เอาขึ้นมาก่อน เดี๋ยวพ่อจะช่วย อันนี้กดขึ้นนะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย เคลื่อนไปทางซ้าย แล้วก็กดลงมาคีบตุ๊กตาซิได้ไหม กดขึ้นซิ
ไม่เห็นจะได้เลย
ไม่เห็นจะได้เลย
มีก่อนพ่อเรื่องนี้ก่อน
ทำไงอะคะ
เล่นอันนี้ก่อนอีกแล้ว ได้แล้ว เลื่อนมาทางนี้
แม่เจ้าหมีแพนด้า นิชาหมีแพนด้าให้แม่หน่อยได้ไหม
เอาตัวนี้แหละ
เอาตัวนี้แหละ
แม่อะไร
ไหนตัวไหน
แม่ของแม่ได้แล้ว
อันนี้ตัวอะไรอะไหนดูดิ
จะเอาปากกา
ตัวอัปปะก้าที่ไหนนะแมวเหมียว
เมียวเหมียว
อ่ะไหนไหนเอาตังตัวนี้เหรอหยอดลงไปใช่ไหมคะ
เมียวเหมียวเหมียวเหมียว
อ่านิชาหยอดให้แม่หน่อยนะ
พ่อช่วยหน่อย
เดี๋ยวพ่อช่วยลูก นี่นะ เราก็วิ่งไปหาจุดที่มีตุ๊กตา
จะมาดูกะ
จากนั้น
ไหนกัดราคามาคุณแม่เกาให้ นิชาเอาหมีแพนด้าให้คุณแม่ให้หน่อย
นี่ไงชาได้แล้ว ชาเลื่อนมา ชาเลื่อนมา
เอาดูนี้แหละ
ชาอย่าพึ่งนี่เดี๋ยวพ่อจะอ้าว
ก็คุณแม่อยากได้หมีแพนด้าอะ
อีไม่ได้เลยอะมาไม่ได้อะ
แล้วได้ตัวอะไรรูปอะไร
เล่น เล่นตัวนี้แหละ
แม่ตัวนี้แหละ
พี่ไปไหนอะ
อะไรลูก
พี่กิ๊บชู.